วิธีไดคัทน้องหมาขนฟุยแบบนี้ทำยังไงไปดูกัน เริ่มต้นเลยนะครับ ให้เราใช้เครื่องมือ Lasso Tool นะครับ คลุมรอบบริเวณน้องหมาแบบนี้เลย เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เรามาที่ Layer คลิก Layer น้องหมาไว้นะครับ จากนั้นมาที่ Select เลื่อนลงมาที่ Select and Mask คลิกเข้าไป เราก็จะเจอกับหน้าต่างแบบนี้นะครับ จากนั้นให้เราใช้เครื่องมือตัวที่ 2 ตัวนี้นะครับ ระบายบริเวณขนน้องหมานะครับ แบบนี้เลย เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ในบริเวณส่วนด้านล่างนะครับ เราก็จะใช้เครื่องมือตัวแรกตัวนี้ ในการเก็บรายละเอียดงานนะครับ ให้เราซูมเข้าไปใกล้ๆ แล้วก็ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับ กด Alternate ค้างไว้ แล้วก็คลิกเลือกบริเวณที่เราไม่ต้องการได้เลยนะครับ เมื่อได้แบบนี้แล้วนะครับ ให้เรามาที่แถบเครื่องมือด้านขวามือนะครับ เลื่อนลงมาหาคำว่า Output Setting ตรงนี้นะ ติ๊กเปิดเอาไว้ แล้วก็ติ๊กถูกตรงนี้เอาไว้นะครับ จากนั้นกดโอเคได้เลย เพียงเท่านี้เราก็จะได้รูปน้องหมาที่ถูกไดคัทแบบเนียนๆแบบนี้แล้วนะครับ